สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบันไดสู่ขิต มันจะกลับมาอยู่ที่เดิมได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วินาศกรรมบันไดห้องใต้หลังคาบ้านตัวเองไปแบบช่ำๆเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่ได้หล่นลงมาแฮะ ลอยค้างอยู่บนเพดาน และพอเราลองกดสวิตช์เนี่ย มันก็ขยับขยับอยู่นะคะ เอาแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองวาร์ปไปที่อื่น แล้วก็restart เวลาในเกมเป็นวันใหม่ดูค่ะ แล้วเราก็กลับมาที่บ้านเพื่อดูกันค่ะว่าบันไดเนี่ยกลับสภาพเดิมไหม ปรากฏว่าไม่ค่ะ สู่ขิตแล้วสู่ขิตเลยนะคะ RIP เจ้าบันได ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย